จุดกางเต็นท์ตรงนี้ฮะเหมาะมากฮะ สำหรับ เรามาแคมปิ้งในฤดูร้อนนะ เพราะมันเป็นป่ามันไม่ร้อนมากมันร่มรื่น
ครับนี่คือคลิปเดินทางคนเดียวของผมอีกครั้งฮะทริปนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์จะไปแคมปิ้งที่อำเภอแม่ริมครับผม ผมเดินทางออกจากตัวอำเภอเชียงใหม่ฮะด้วยถนนหมายเลข107ฮะเลยค่ายทหารมาประมาณ100เมตรฮะ ผมเลี้ยวซ้ายตรงทางลัดฮะเส้นทางนี้จะไปเส้นทางเดียวกันกับวัดป่าดาราภิรมย์ครับ ถ้าช่วงพีคๆช่วงเทศกาลฮะถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งฮะที่ผมใช้เดินทางอยู่เป็นประจำฮะ เพราะมันหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดฮะ ตรงถนนใหญ่ฮะตรงถนน อำเภอแม่ริมนะครับผม ถนนเส้นนี้ฮะเป็นถนน2เลนฮะที่รถสามารถวิ่งสวนกันได้ฮะเราก็จะผ่านหมู่บ้านนั้นบ้านนี้ฮะเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายมาตรง บ้านทุ่งห้าฮะตรงนี้ถนนก็จะเล็กลงนิดนึงฮะ หมู่บ้านทุ่งห้านี่ฮะเป็นหมู่บ้านที่มีร้านค้าร้านอาหารที่พักรีสอร์ทอยู่มากมายเหมือนกันครับผม และที่สำคัญฮะที่เรามาทางลัดฮะ รถมันไม่เยอะฮะนี่ครับขับขี่มาฮะ แทบจะไม่มีรถวิ่งสวนออกมาเลยฮะเป็นถนนที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆฮะขับขี่สบายมากเลยครับผม ผมเคยจับเวลาดูเล่นๆฮะ ถนนเส้นนี้กับถนนเส้นหลักฮะถนนเส้นนี้จะไวกว่า 5-15 นาทีฮะแล้วแต่ช่วงวันเวลาอีกทีครับผม จากตัวเมืองเชียงใหม่ฮะผมใช้เวลาประมาณไม่ถึง30นาทีฮะผมก็แวะกินข้าวที่ร้าน ครัวร่มโพฮะนี่เป็นร้านอาหารที่อยู่ในหมู่บ้านทุ่งห้าครับ ร้านครัวร่มโพฮะเป็นอีกหนึ่งร้านฮะที่ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยเย็นตาโฟอาหารตามสั่งฮะ มีครบทุกอย่างฮะ และที่สำคัญฮะรสชาติอร่อยถูกปากผมเหมือนกันครับผม เป็นรสชาติกลางๆที่คุ้นเคยฮะและที่สำคัญฮะที่นี่ ให้เยอะมากเลยครับ ถ้าใครได้ผ่านมาเส้นทางลัดฮะ เป็นอีกหนึ่งร้านฮะที่ผมอยาก แนะนำครับ หลังจากอิ่มท้องฮะผมก็ออกเดินทางต่อฮะด้วยอากาศที่ ร้อนของแดดช่วงบ่ายๆเลยครับผม ผมขับขี่ออกมาจากร้านข้าวฮะไม่ถึง5นาทีฮะ นี่ฮะ เราก็จะมาบรรจบกับถนนเส้นหลักฮะ เลี้ยวซ้ายนี่ฮะจะไปโป่งแยงฮะไปม่อนแจ่มฮะ นี่ฮะถนนเส้นนี้รถจะเริ่มเยอะแล้วครับ ยิ่งจะเป็นช่วงเทศกาลฮะรถจะติดตั้งแต่แยกอำเภอแม่ริมมาเลยครับ นี่ฮะรถเยอะมากฮะ นี่แหละครับคือเหตุผลหนึ่งฮะที่ผมใช้ทางลัด มา แคมปิ้งในวันนี้ครับผม ช่วงเวลาที่ผมออกเดินทางมานี่ฮะมันเป็นช่วงปลายเดือนกุมภาแล้วครับ จะเข้าสู่ต้นเดือนมีนาแล้วฮะมันเข้าสู่ ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการครับ ช่วงเช้าๆกลางคืนนะอาจจะมีอากาศเย็นๆบ้างฮะแต่ถ้าช่วงกลางวันนี่คือถ้าไม่อยู่ในร่มอะร้อนมากฮะ เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคฮะสำหรับสายแคมปิ้งทั้งหลายฮะ อากาศร้อนๆนี่คือ นอนในเต็นท์นี้แทบไม่ได้เลยครับถ้า เราไม่ได้ไปพักค้างอ้างแรม ในที่อากาศเย็นๆฮะ ด้วยเรื่องของสภาพอากาศฮะผมจึงหาทำเลฮะ หาที่กางเต็นท์ในที่บรรยากาศริมน้ำฮะแล้วก็มาเจอที่นี่ละฮะลานกางเต็นท์เปิดใหม่ ได้ไม่ถึง1ปีฮะ นี่ครับลานกางเต็นท์พฤกษาแคมปิ้งครับผม
สอบถามนะฮะเขาไปกางเต็นท์กันตรงไหนฮะ
กางเต็นท์นะครับพี่กางเต็นท์จะอยู่ตรงด้านหลังนี่จุดหนึ่งแล้วก็ที่เรือนกระจกก็มีครับ
ฮะ มันมี A B C D ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอตรงไหนริมน้ำนี่เราต้องไปโซนไหน
ริมน้ำอยู่ตรงโซนนี้เลยครับ
โซนนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วผมต้องจ่ายตังค์ก่อนหรือมาจ่ายทีหลัง
ติดต่อใจตรงที่ป้อมสีเขียวนะครับ
อ๋อ
ครับ
ริมน้ำนี่เขาเรียกโซนอะไรตรงนี้
โซนบีครับ
โซน B เนาะ
ครับ
ริมน้ำนี่เล่นน้ำได้ไหม
ได้ครับได้ปกติครับ
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอ้โหครับ
ครับ รอได้เลยครับ
ครับผม ติดต่อกางเต็นท์ครับ
เดียวนะคะ
ครับ
คืนเดียวนะคะ
คนเดียวหลัง
จะเป็น 150 บาทค่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวรบกวนลงทะเบียนตรงนี้ให้หน่อยนะคะ
ฮะ เมื่อกี้ผมถามพี่ยามไปแล้วมีอยู่หลายโซนแต่ริมน้ำนี่โซน B อย่างเดียวเนาะ
โซน A ค่ะ
อ้าว
น้ำจะเป็นโซน A
อ้าวพี่ยามบอกโซน B อ๋อโซน A ฮะ
เดี๋ยวรบกวนลง
ก็คือหนาวไหม
ตอนกลางคืนกับตอนเช้าหนาวอยู่ค่ะ
อ๋อ
เห็นเมื่อวานพี่คนที่กางเต็นท์เขาบอกว่ายังหนาวอยู่เลย
ครับ เออ
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ผมมาอยากมาเล่นน้ำไงมันร้อนมาก
เขาคิดว่าไม่หนาวแล้ว
อ๋อเหรออันนี้คือเรากางเต็นท์ก็ลงเล่นน้ำได้เลย
ได้ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
เดี๋ยวโซน A ไปทางด้านนี้เลยนะคะขวาตรงนี้เลย
ครับผม
แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามอาคารสีขาวนี่เลยค่ะจะอยู่ติดริมน้ำตกเลยแต่ถ้าไปเที่ยวด้านบนให้ขึ้นทางนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อริมน้ำตก
ตรงขึ้นไปแล้วก็
ครับผมอ๋อก็เลยผมก็ถ้ามีตั๋วนี่คือเที่ยวได้หมด
ใช่ค่ะ เที่ยวได้ทุกจุดเลย
เออแล้วก็ที่จะไปอะไรนะไอ้ที่เป็นกระจกที่เป็นไอ้ที่มีพวกอะไรนะ
กระบองเพชรใช่ไหมคะ
กระบองเพชรเข้าได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ทุกโซนเลย
อ๋อผมก็เข้าได้ทุกโซนเลย
แต่ตรงCanopy Walk เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วอยู่ก็โชว์ตั๋วใบนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อครับผมฮะขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปครับโซนเอริมน้ำอากาศร้อนๆนะครับโซนเอ อ๋อตรงนี้นี่เอง สอบถามนิดนะฮะแถวนี้กางเต็นท์ได้ไหม อ๋อโซนนี้โซนเอเนาะ อยากได้ริมน้ำตกอ๋อตรงนี้ได้เลยเนาะ อ๋อครับผมขอบคุณครับ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้โหสวยเลยครับตรงนี้ เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกเหมือนกัน อ๋อทางไปห้องน้ำ พาดูเป็นวิวเลย โอ้โคตรแจ๋ว อ๋อ สวย โอ้ตรงนี้ก็สวย นะฮะมีเต็นท์กลางอยู่หนึ่งหลัง สวัสดีครับ โอ้ร่มรื่นนะพี่เนาะ โอ้ตรงนี้สวยเลย โอ้ ดีครับ โอ้ บรรยากาศดีมาก ชอบเลยฮะอยู่กลางเต็นท์แถวนี้แล้วเล่นน้ำ ตอนแรกว่าจะไปแวะเล่นน้ำตกแม่สา จะมาดูนี่ก่อนโอ้นี่ไม่ต้องแวะไหนละอยู่ตรงนี้เลย โอ้สวยมากครับ โอ้ตรงนี้ก็สวย สุดยอด เดี๋ยวลองขับรถวนๆดูหลายๆโซนก่อนฮะแต่ว่าใจตอนนี้ก็เลือกเอาโซนนี้แหละฮะโซน A ริมน้ำฮะ เพราะว่าช่วงนี้มัน น่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วแหละ อยู่ริมน้ำได้เล่นน้ำด้วย ไหนๆก็มาเดี๋ยวลองพาขับวนดูฮะ โซน A ฮะ พอขับตรงไปก็จะเป็น โซน B โซน C โซน D อ๋อวนไปตรงนู้น ตัวนี้จอดรถได้ฝนตก เดี๋ยวลองวนๆดูฮะไปถึงแค่โซน E เอง ไม่ไกล ร่มรื่นมากเลยฮะ อ๋ออันนี้โซน C ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์โซน C ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นป่าสน เป็นสน โอ้โห นุ่มมากตรงนี้ ตรงนี้ก็สวย โซน C แต่ผมติดตรงอยาก แช่น้ำเล่นน้ำ โอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้แย่เนี่ยโซน C ลานกว้างมาก เอาจริงๆนะฮะผมว่าที่เนี่ยเหมาะมากฮะสำหรับกางเต็นท์ หน้าร้อน เพราะมันเป็นป่ามันไม่ร้อนมากมันร่มรื่น กลางคืนน่าจะเย็นนะเย็นอยู่ บรรยากาศก็ดี นี่ฮะรถเราจอดตรงนู้น นี่ฮะเดี๋ยวเราจะกางตรงนี้ โอ้ยสวย สรุปเราได้ที่กางเต็นท์ตรงนี้แล้วฮะ
อาจจะเป็นน้ำตก ไม่ร้อนเนาะ
หลังจากวนดูลานกางเต็นท์อยู่พักใหญ่ๆฮะผมก็ วนกลับมาตรงจุดแรกฮะ ลานกางเต็นท์โซน A ฮะ โซนนี้ฮะจะอยู่ติดกับริมน้ำตกครับ นี่ครับผมมาถึงช่วงบ่ายสองบ่ายสามฮะ ตรงทำเลที่ผมกางเต็นท์อยู่ฮะมันมีร่มไม้ฮะร่มไม้ของภูเขาของต้นไม้ฮะ อากาศ เย็นสบายมากเลยครับผม
บ่าย 2:40ฮะ เสร็จแผนเรียบร้อย เดี๋ยวผมว่าจะไปเล่นน้ำตรงนี้ละ อากาศดีมากเลยฮะไม่ร้อนเลยครับ ทางลงแล้วครับ อุ้ยอ๋อตายแล้ว โอ้ยตั๊กแตน จุดกลางเต็นท์ตรงนี้ฮะเหมาะมากฮะ สำหรับ เรามาแคมปิ้งในฤดูร้อนนะ นั่งแช่น้ำเย็นๆ อากาศดีมาก เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวพาไปดูห้องอาบน้ำห้องน้ำฮะ มีอยู่2โซน นี่ฮะเรากางเต็นท์อยู่ตรงนี้ นู่นข้างบนจะเป็นห้องน้ำฮะขาวๆ ห้องน้ำมีอยู่2ที่ฮะตรงนู้นอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวลองไปตรงนี้ก่อน เข้าไปดูฮะเป็นไง นี่ครับห้องน้ำอ๋อ นี่จะเป็นอาบน้ำเป็นฝักบัวอยู่ตรงนี้ เป็นนั่งยองๆ ตรงนี้เป็นชักโครกฮะ มีที่อาบน้ำเหมือนกัน โอ้เยี่ยมเลยครับ ไม่มีน้ำอุ่นนะครับที่นี่ เป็นน้ำจากฝักบัว แต่ก็ ไม่ได้หนาวอากาศ น้ำเย็นมาก บรรยากาศตอน 5:30 ฮะตรงลานกางเต็นท์ ตรงนี้มีเต็นท์มากางตรงพฤกษาแคมป์โซน A ฮะ2เต็นท์ ตรงนี้มีเต็นท์3เต็นท์
ตัวผมเองอะเคยใช้ชีวิตอยู่เมืองกรุงฮะ เรียนหนังสือหนังหาอยู่ที่นั่นนะ เรียนจบออกมาก็ทำงานที่นั่นแล้วก็ ขายของอยู่ที่นั่นนะฮะที่กรุงเทพฮะ ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพก็เกือบ30ปีแล้วครับ ด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆฮะ ทำให้ชีวิตผมส่วนใหญ่ฮะ ใช้ชีวิตอยู่กับ ร้านเหล้าฮะเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้ครับ แต่พอมาถึงช่วงเวลาฮะที่ชีวิตเริ่มตกผลึกฮะ ผมมีโอกาสได้ย้ายมาอยู่จังหวัดเชียงใหม่ฮะ จังหวัดที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะภูเขาน้ำตกลำธาร อากาศหนาวโอ้เยอะแยะมากมายครับ ผมจึงเริ่มเรียนรู้และเดินทางฮะ ท่องเที่ยวไปเสพธรรมชาติมากขึ้นฮะ ในชีวิตกิจวัตรที่เคยใช้อยู่ที่กรุงเทพฮะแทบจะเอามาใช้กับที่เชียงใหม่ไม่ได้เลยครับ ใน1ปีฮะผมแทบจะไปร้านเหล้านับครั้งได้ฮะ ถ้าไม่มีเพื่อนฝูงเก่าๆแก่ๆมาแวะมาหาฮะ ก็ไม่มีโอกาสได้ไปครับ ผมชอบท่องเที่ยวแบบนี้ฮะชอบเดินทางไปกางเต็นท์แคมปิ้ง ตามสถานที่ต่างๆฮะ มันเป็น เหมือนเวลาฮะที่ผมได้อยู่กับตัวเองฮะ มันเป็นช่วงของวัยและเวลาฮะที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปฮะ และผมก็มีความสุขกับมันมากๆครับ
ตอนนี้เวลา 7 โมงฮะ บรรยากาศ ลานกลางเต็นท์ที่ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ใกล้กับน้ำตกที่สุดแล้ว อากาศเมื่อเช้าประมาณ 18 องศาครับ ไม่ร้อนเลยฮะกับบรรยากาศ ที่ภาคเหนือกำลังเข้าสู่หน้าร้อนแต่ที่นี่ไม่ร้อน โคตรดี
ตัวผมเองฮะตื่นมาในเช้าวันที่อากาศเย็นสบายครับ มันเป็นบรรยากาศที่ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำฮะ ผมนอนฟังเสียงน้ำตกตอนกลางคืนฮะ หลับสบายจริงๆครับเมื่อคืนนี้ พอช่วงเวลาเช้ามันไม่ร้อนฮะเราก็ไม่ต้องรีบเก็บเต็นท์ฮะ นั่งชิลๆสบายๆฮะ ทำกับข้าวกับปลากันไปฮะตอนเช้านี้
มื้อเช้า ข้าวผัดไข่กับ หมูย่างครับ
โดยความเห็นส่วนตัวแล้วฮะจากการที่ผมได้ลองกางเต็นท์ที่นี่ฮะ พฤกษาแคมปิ้งโซน A ฮะ โซนริมน้ำตกฮะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์ฮะ ที่เหมาะกับฤดูร้อน มากเลยครับผม ถ้าชอบคลิปการเดินทางแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Age Journey ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม
ตอนนี้ประมาณ 10 โมงครับ เดินทางกันต่อ